สวัสดีครับ Short on Site วันนี้เราพาทุกคนมาติดตามชมความคืบหน้าของอีกหนึ่งโครงการพัฒนาทางเดินลอยฟ้า Skywalk ที่ตอนนี้ได้ก่อสร้างไปพอสมควรแล้ว นั่นก็คือโครงการก่อสร้างส่วนต่อขยาย Skywalk จากปลายทางเดิมบริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลม ไปสู่ทางเข้าใหม่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลชิดลม ที่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรีโนเวทครั้งใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ แนวเส้นทางโครงการก็มีจุดเริ่มต้นจากปลายสกายวอล์กด้านทิศตะวันออกของสถานีชิดลม ที่เป็นทางเข้าเดิมของเซ็นทรัล มุ่งหน้าไปตามเกาะกลางถนนเพลินจิตเป็นระยะทางประมาณ หกสิบ เมตร แล้วไปสิ้นสุดที่ทางเข้าใหม่ช่วงกลางอาคารเซ็นทรัลชิดลม ที่จะสร้างเป็นโถงทางเชื่อมขนาดใหญ่ ตรงเข้าสู่โซนลักชัวรี่ชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าครับ การพัฒนาสกายวอล์กใหม่นี้ก็มีทางเซ็นทรัลเป็นเจ้าของโครงการเอง โดยเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงศูนย์การค้าเซ็นทรัลชิดลมครั้งใหญ่ด้วยงบลงทุน สี่พัน ล้านบาท ที่ตอนนี้ก็เริ่มเผยให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงภายนอก อย่างการติดตั้งผนังกระจกใหม่ฝั่งด้านหน้าติดทางรถไฟฟ้ากันแล้วนะครับ และในด้านความคืบหน้าล่าสุดในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตัว Skywalk ก็ดำเนินการก่อสร้างไปเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โดยมีการติดตั้งโครงเหล็กทางเดินยกระดับสีขาวสะอาดตาไปได้สองช่วงเสาแล้ว และก็น่าจะเตรียมวางคานพาดเชื่อมเข้ากับตัวสถานี รวมทั้งทางเชื่อมเข้าเซ็นทรัลด้วยในเร็วๆนี้ครับ ตัวโครงการเขาก็ได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีกำหนดแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญา สองร้อยสิบสอง วัน ซึ่งหน้าตาสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไง ทาง BangkokOnSite ก็จะคอยติดตามเก็บภาพบรรยากาศมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ